สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนทำเมนูเพิ่มน้ำหนักให้กับน้องแมวนะคะ โดยจะใช้เป็นตัวทูน่าเยลลี่นะคะ หรือทูน่าซองได้ทั้งหมดนะคะ เราจะใส่ลงไปประมาณนึงนะคะ แล้วก็เติมอาหารเม็ดลงไปนะคะ บ้านไหนมีปัญหานี้เหมือนกันไหมคะ ก็คืออาหารเม็ดที่เททิ้งไว้น้องแมวจะไม่ทานนะคะ มินก็นำอาหารเม็ดนี้นะคะมาผสม โดยเราจะมีตัวช่วยนั่นก็คือตัว เอ ซี จี Cheese Powder by TheLord Shop ตัวนี้นี่เองนะคะ เราจะผสมลงไปในอาหารที่เราเตรียมไว้ทั้งหมดนะคะ โดยใส่ลงไปประมาณ หนึ่ง ช้อนชานะคะ แล้วก็คลุกผสมให้เข้ากันค่ะ ด้วยคุณสมบัติของชีสนะคะ เป็นโปรตีนที่ถูกย่อยมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มีโมเลกุลที่ค่อนข้างเล็กนะคะ แล้วก็อุดมไปด้วยกรดไขมันจำเป็นหลายชนิดเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยบำรุงเส้นขนแล้วก็ผิวหนังให้กับน้องหมาน้องแมวนะคะ ลดการหลุดร่วงของเส้นขนนะคะ อีกทั้งทำให้ผิวหนังเนี่ยแข็งแรงอีกด้วยค่ะ ด้วยการที่ผงชีสนะคะ มีโปรตีนที่สูงทำให้น้องหมาน้องแมวที่มีน้ำหนักตัวน้อยนะคะ สามารถเพิ่มน้ำหนักได้จากการทานผงชีสนะคะ ที่สำคัญนะคะ มีโมเลกุลขนาดเล็กสามารถดูดซึมแล้วก็นำไปใช้ได้ทันทีค่ะ ดังนั้นนะคะไม่ต้องกังวลเรื่องท้องเสียนะคะ เพราะว่าผงชีสเนี่ยจะผ่านกระบวนการบ่มหมักมาเรียบร้อยแล้วทำให้ น้ำตาลแลคโตสที่เป็นสาเหตุของท้องเสียเนี่ยอยู่ในรูปของโมเลกุลที่เล็กลงนะคะ หรือแทบจะไม่มีเลยนะคะทำให้น้องสามารถทานได้ โดยไม่ก่อให้เกิดอาการท้องเสียนะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ ที่รายละเอียดด้านล่างนี้ค่ะ เป็น ไลน์ at TheLord Shop หรือโทรมาได้ค่ะที่ ศูนย์ เก้า หก แปด แปด สาม หก หนึ่ง ห้า แปด ฝากสินค้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ